สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ก็ ฝนตกอีกแล้วค่ะ หลังจากที่อากาศร้อนมาหลายวันแล้ว วันนี้ก็มาฝนตกแล้วค่ะ วันนี้มาฟังคำคมกันนะคะ จะอ่านคำคมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้จ้า ผิดตกขออภัย ผิดใจขอโทษ อย่าโกรธกันนะคะ อ่านคำคมจากหนังสือเกษมบรรทกิจค่ะ หนังสือนานแล้วเก่าแล้ว นานมาก เอามาอ่านเพื่อเป็นคติเตือนใจสอนตัวเองค่ะ ทีนี้ก็จะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ จงอย่าสร้างความเห็นใจด้วยของกำนัลคราวละมากๆ จงทำทีละน้อยแต่สม่ำเสมอ ความสงสารเป็นรากฐานของความรัก ความรักเป็นเสมือนแมลงเล็กๆที่ซุกซนที่สุด มักซุกซอนเข้าไปในหัวใจของหนุ่มสาว บางครั้งบินมากับเสียงเพลง เสียงฟ้าร้อง เสียงน้ำไหล บางคราวบินมากับเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ กับน้ำตา คนหัวเราะทีหลัง คือคนหัวเราะได้นาน คนซื่อสัตย์ย่อมให้คำมั่นสัญญาช้าที่สุด เวลาคือสายน้ำที่ไม่รู้จักไหลกลับ โซ่ตรวนใดๆ ไม่เป็นเครื่องจำจองเท่าความรัก คำแนะนำที่ดีที่สุด มักได้จากคนเลวที่สุด บุคคลผู้ไม่กล้าทำอะไรเลย ย่อมไม่มีความหวังอะไรเลย ความถูกต้องแม่นยำเป็นหน้าที่ หาใช่เป็นเพียงคุณภาพเท่านั้นไม่ บุคคลผู้ถือเวลาเป็นสมบัติ ย่อมไม่อยู่โดยว่างงาน ไม่มีความก้าวหน้าโดยปราศจากความมานะพยายาม จงอย่าถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียว แต่จงมุ่งไปข้างหน้าเสมอ แม้จะไปอย่างซิกแซก งานคือเครื่องบันเทิงอยู่ในตัว สบายจากสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา บุคคลนั้นย่อมคิดผิด ความสม่ำเสมอและความไม่เว้นในการงาน เป็นเคล็ดลับง่ายๆ แต่จำเป็นยิ่ง ความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้บุคคลสำเร็จสมประสงค์ในผลงาน อานุภาพของเวลาสามารถบันดาลสิ่งซึ่งไม่นึกว่าจะเป็นไปได้ เวลาเป็นของขวัญอันมีค่าที่สุดที่มนุษย์ได้รับจากสวรรค์ อย่าใช้เวลาในบัดนี้ไปในทางที่ท่านจะต้องเสียใจในภายหลัง ความตั้งใจจริงขับไล่ความเหน็ดเหนื่อยได้อย่างดียิ่ง ความบกพร่องที่เป็นผลร้ายอย่างยิ่ง คือการไม่ยอมรับหรือไม่รู้ว่าตัวบกพร่อง จงกระเสือกกระสนและเพ่งดวงตาดิ่งไปยังจุดหมายเบื้องฟ้า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆขวางทาง ถ้าความห้าวหาญสูญไป อะไรอะไรก็จะพลอยสูญไปด้วย การกระทำอันรุ่งโรจน์ของมนุษย์นั้น เป็นผลสืบเนื่องมาจากการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอย่างห้าวหาญทั้งสิ้น ชีวิตที่ยากจนข้นแค้น โชคร้าย ความปราศจากที่พึ่งเหล่านี้คือ สมรภูมิชัยอันเป็นที่อุบัติวีรชนของโลก บุคคลที่มีจิตใจสูง มักเดินไปตามหนทางสูง ผู้มีจิตใจต่ำก็เดินไปตามหนทางต่ำ ส่วนคนที่ไม่มีหนทางของตนเอง ก็ย่อมจะล่องลอยอยู่ในท่ามกลางความมืดมัวระหว่างหนทางทั้งสองนั้น ความมานะอดทนเป็นข้อแตกต่างอันสุดท้ายในระหว่างผู้ที่ทำงานสำเร็จ กับผู้ที่พลาดจากความสำเร็จ หน้าที่เพียงอย่างเดียวเคยผลักผู้ที่ความยึดมั่นก้าวขึ้นสู่ความรุ่งโรจน์ ผู้ทำงานหนักและมีความมุ่งหมายในชีวิต ผู้นั้นมีพรอันประเสริฐ ความเจริญย่อมบังเกิดแก่ผู้ที่ยึดเอาการทำงานเป็นความผาสุก น้ำผึ้งหยดเดียวจับแมลงวันได้มากกว่าน้ำดี น้ำขมตั้งไห พูดดีเรียนจิตใจ และสร้างกำลังใจแก่ผู้ฟัง มนุษย์ผู้หาดีอะไรไม่ได้ในโลกนี้ ล้วนแต่เป็นบุคคลที่ปราศจากความมักใหญ่ใฝ่สูงทั้งสิ้น จงเอาความกระตือรือร้น ความมานะพยายาม ขับไล่ความเกียจคร้าน บุคคลผู้รู้จักวิธีซ่อนความสามารถของตนเองได้ ย่อมได้ชื่อว่ามีความสามารถอันยิ่งใหญ่ ความฉลาดหรือสติปัญญาของมนุษย์ โดยปกติมีมากกว่าที่แสดงออกมา แต่เมื่อทำใจให้เป็นสมาธิ มันจะยิ่งแสดงตัวออกมามากขึ้น การฝึกสมาธิขั้นแรกต้องใช้วิธีฝืน เมื่อดวงจิตเป็นสมาธิแล้ว ย่อมเกิดอำนาจเกิดสุข โชคกลัวคนกล้า และโหดร้ายต่อคนขลาดเท่านั้น การดูตัวตลกนั้นคืออาหารใจชนิดหนึ่ง ท่านจะเอาชนะใครไม่ได้เลย ถ้าท่านไม่มีความปรารถนาจะเอาชนะ ในการคิดค้นคว้าเพื่อประดิษฐ์ไส้หลอดไฟฟ้าของเอดิสันนั้น นักพฤกษศาสตร์ นักโหราศาสตร์ นักเคมีวิทยา นักธรณีวิทยา ได้ถูกส่งไปทั่วทุกมุมโลก เพื่อทดลองดูพืชต่างๆ เป็นจำนวน 6,000 ชนิด ใช้เวลา 11 เดือน สิ้นเงิน 100,000 เหรียญ กว่าเขาจะได้ค้นพบสิ่งที่ต้องการ และนักเปียโนผู้หนึ่งได้กล่าวถึงความเป็นฝีมือเอกของเขาในเพลงบทหนึ่งว่า ก่อนที่ฉันจะได้นำเพลงเอกชิ้นนี้ออกแสดงต่อหน้ามหาชนนั้น ฉันต้องฝึกหัดอยู่แต่ลำพังเป็นจำนวนกว่า 3,500 ครั้ง ทั้งสองตัวอย่างนี้แหละคือผู้ตั้งใจจะเอาชนะ กิจการใดๆ แม้ว่าผู้วางแผนการจะได้วางไม่สู้ถูกต้องนัก แต่ถ้าหากเขาได้กระทำตามโครงการนั้นอย่างเข้มแข็ง ประกอบไปด้วยความมีสมาธิและว่องไวทันการแล้ว โครงการนั้นอาจจะได้ชื่อว่าเป็นโครงการชั้นเยี่ยมทีเดียว งานที่ง่ายและทำอย่างสนุกสบาย จะไม่ทำให้จิตใจของมนุษย์เข้มแข็งขึ้นเลย ความเข้มแข็งของมนุษย์จะไม่ปรากฏขึ้นเลย จนกว่าเขาจะได้ถูกกระชากลากถู และถูกทรมานอย่างสาหัสมาแล้ว จงเดินเรื่อยไป แล้วท่านจะสะดุดเข้ากับโชคดี ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ เพราะเป็นเรื่องจริง นั่นคือนโปเลียนมหาราชเมื่อครั้งเป็นเด็กหนุ่มยากจนมาก ถึงกับต้องขายนาฬิกาข้อมือซื้อขนมปังกิน สิ่งประหลาดที่น่าชื่นชม แฮร์ริสไฮต์เกิดในตระกูลยากจน ซ้ำยังเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลังอย่างแรงร้าย ต้องนอนแน่นิ่งอยู่กับที่ถึง 7 ปี และ 7 ปีที่นอนอยู่นี่เอง เขาได้แต่งบทประพันธ์ชั้นเยี่ยมขึ้นได้ ซึ่งยังประหลาดใจให้แก่คนจนทุกวันนี้ เราตัดสินตัวเองโดยอาศัยที่เรารู้สึกว่าจะสามารถทำได้ แต่ผู้อื่นตัดสินตัวเราโดยอาศัยสิ่งเราได้กระทำลงไปเรียบร้อยแล้ว ความโปร่งอารมณ์เป็นพรสวรรค์ 50 คำคมก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตาม 50 คำคมต่อไปได้ค่ะ โปรดติดตามช่องมารวย.com ด้วยนะคะ หากท่านอยากทำอะไรก่อนที่ท่านจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว ท่านจงดำเนินชีวิตในแบบที่ดีและมีประโยชน์ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สุขกายสุขใจค่ะ โชคดีทั่วหน้ากันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า